วัดป่าสูงเนินนะครับ ประกาศปิดวัดรอบ 2นะครับ5ถึง9เมษายนนะครับวันที่ 9 จะเปิดวัดนะครับ เพราะว่ามีภิกษุสงฆ์ติดโควิดเพิ่มนะครับ เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ถวาย ภัตตาหาร แต่ภิกษุสงฆ์นะครับประตูฝั่งตรงข้ามศูนย์วัฒนธรรมนะครับ จะปิดตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับวันที่ 9 ก็จะเปิดวัดนะครับ ประกาศวัดยานโสภิตวนารามนะครับปิดวัดครั้งที่ 2นะครับ สืบเนื่องจากภิกษุสงฆ์ ภายในวัดนะครับ ติดโควิดทั้งหมด 7 รูปนะครับคณะแพทย์ถวายคำแนะนำให้ภิกษุสงฆ์ติดเชื้อโควิดแยกตัวกักนะครับ และแนะนำให้ป้องกันโควิดประกาศให้ญาติโยมดังนี้ 1 ให้พระภิกษุสงฆ์งดบิณฑบาต ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 เมษายนให้ภิกษุสงฆ์กลุ่มเสี่ยง อยู่ในกุฏิของตนนะครับไม่อนุญาตภิกษุสงฆ์ออกนอกวัดนะครับญาติโยมสามารถเข้ามาถวายภัตตาหารได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 8 โมงนะครับ เปิดวัดวันที่ 9 นะครับพระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนิน ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ก็เป็นประกาศจากวัดป่าสูงเนินนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ ประตูทุกบานปิดหมดนะครับจะเปิดเฉพาะบานตรงข้ามศูนย์วัฒนธรรม ให้ญาติโยมได้ทำบุญกันนะครับ วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ วัดป่าสูงเนินนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ประกาศปิดวัดรอบที่ 2นะครับ วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับ จะเปิดวัดวันที่ 9 เมษายนนะครับซึ่ง มีภิกษุสงฆ์ติดโควิดเพิ่มนะครับดังนั้นวัดป่าสูงเนินก็จะเปิดวัด วันที่ 9 เมษายนนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนที่จะทำบุญวัดป่า ก็สามารถเข้าไปทำได้นะครับวัดป่าก็จะเปิดประตูด้านหลังนะครับ ตรงข้ามศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ให้เข้าไปทำบุญถวาย ภัตตาหารเช้านะครับให้แก่ภิกษุสงฆ์นะครับ เราก็จะเปิดประตูไว้ส่วนประตูด้านอื่นก็ปิดพุทธศาสนิกชนนะครับต้องการมาถวายภัตตาหารเช้านะครับหรือว่า มาทำบุญนะครับทางวัดก็จะมี ที่กั้นเชือกไว้นะครับแล้วก็มีภิกษุสงฆ์นั่งไว้รอนะครับด้านในนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ เปิดวันที่ 9 นะ เขตห้ามเข้านะครับ ของวัดป่าสูงเนินจะกั้นไว้หมดแล้วนะครับ เขตภิกษุสงฆ์ กักตัวนะครับ ให้ ทำบุญเฉพาะ ที่ กันไว้นะครับ